สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Gate of Mobius นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะตอนนี้มีภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากเปิดให้บริการในเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษมาก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับวิธีการเปลี่ยนภาษาเนาะถ้าเราเข้ามาแล้วนะครับมันจะมีด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับเมนูภาษาอยู่นะครับให้เราเลือกขึ้นมาเนาะแล้วก็ติ๊กเลยนะครับหรือเข้าไปตั้งค่าในเกมก็ได้นะครับสามารถเลือกภาษาในเกมได้เหมือนกันนะครับจุดเด่นของเกมนี้เลยก็จะเป็นระบบ Co-op ที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นั่นเองนะครับสูงสุดรวมตัวเราเองก็ทั้งหมด4คนด้วยกันนั่นเองนะครับสำหรับเวอร์ชัน iOS นะครับจะเปิดให้บริการปลายเดือนนี้นั่นเองนะครับใครที่รอของ iOS อยู่เนาะเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศในเกมพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวทีนี้เราไปดูโหมดการเล่น Multiplayer นะครับในส่วนของตัวเกมนี้เนาะที่เขาชูจุดเด่นเรื่อง Co-op นั่นเองนะครับก็เข้าไปที่เรื่องราวได้เลยนะครับแล้วเราก็จะเลือกบทที่1นะเราจะเล่นกับเพื่อนด่านไหนนะครับก็ให้เลือกด่านเดียวกันเนาะแล้วเข้าไปที่ด่านนะครับมันจะมีคนหนึ่งที่ต้องสร้างห้องนะครับวันนี้ผมให้น้องอีกคนหนึ่งของผมเข้ามาสร้างห้องให้นะครับแล้วเราก็จะเข้าในส่วนของเข้าร่วมห้องนะครับก็จะมีห้องอยู่ตรงนี้นะครับเราก็เลือกได้เลยนะครับทีนี้เรากดพร้อมนะครับ แล้วก็รอให้เจ้าของห้องกดนั่นเองนะครับนะทีนี้นะครับเห็นไหมครับเราก็จะมาเล่นกับ ผู้เล่นอื่นๆได้นั่นเองนะครับนี่ก็ถือว่าอย่างที่บอกไปเนาะเป็นเกมที่เราเล่น co-op นะ จุดเด่นเลยนะครับ co-op นี่ ช่วยกันสู้เล่นค่อนข้างง่ายนะครับเล่นได้ทุกด่านเลยเนาะ นี่ โอ้โห ชิวๆครับผมเล่นคนเดียวบางด่านนี่โคตรยากเลยเล่นกับเพื่อนนี่แบบ ชิลจัดนะครับชิลจัด skill ไปเอ้ โอเค อย่างเจ๋งครับผม มี skill ด้วยนะด้านขวาบนตรงนี้นะครับเก็บเกจก่อนนะครับเก็บเกจก็ รอลูกแก้วจากพวกมอนอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็ปล่อย ชิวๆครับชิวๆ วิ่งไป ชิลจัดในส่วนของปุ่มยิงตรงนี้ครับจริงๆมันสามารถแตะค้างได้นะครับหรือว่า กดย้ำๆก็ได้แล้วแต่ถนัดเลยนะครับตรงนี้ แล้วแต่ถนัดเลย ยิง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 ชิวๆครับผมเห็นปะโคตรง่าย <laughs> ตอนนี้เล่นคนเดียวนี่แบบยังมีอาการโหดร้ายเนาะอันนี้แบบเล่นง่ายจัดๆเลยนะครับ ชิวๆครับ สุดจัดครับผม นี่ ปึ๊บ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 อ่าฮะ ชิวๆครับเล่นกับเพื่อนนี่แบบชิลจัดมาเล่นกับเพื่อนได้สูงสุดคือทั้งหมด4คนนะครับอันนี้ ชวนน้องเข้ามา test ในส่วนของโหมด multiplayer ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนั่นเอง กระโดดหลบกัน ยิง skill ไปครับตูมตูม ชิวๆครับผม skill ไข่ทองคำนะ <laughs> ชื่อแบบสุดจัดเลยโอเค mission complete เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ gameplay คร่าวๆนั่นเองนะครับในส่วนของ multiplayer เนาะเล่นจบก็จะมีดาวบอกนะคือเล่นคนเดียวไม่ได้3ดาวนะครับแต่มาเล่นคู่เราได้3ดาวหรือว่าเล่น4คนนะเราจะได้3ดาวง่ายนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นของรางวัลที่ drop นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น gameplay โดยคร่าวๆนะครับ หลังจากที่ชมในส่วนของ gameplay ในส่วนของการเล่น co-op ไปคร่าวๆแล้วนะครับเดี๋ยวทีนี้เรามาดูเมนูต่างๆที่น่าสนใจภายในเกมนะครับมีเมนูอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมจะเริ่มตั้งแต่ ด้านขวามือทางนี้เลยนะครับด้านขวามือเนาะมีเมนูบ้านนะครับจริงๆเมนูบ้านก็เมนู home หลักตรงนี้นะครับเมนู quest นะครับเมื่อเราเล่นไปสักระยะหนึ่งนะครับพวก quest ภารกิจต่างๆนะครับมันจะมีของรางวัลให้เรารับในส่วนของเพชรอะไรพวกนี้นะครับเพชรพวกนี้เอาไปเปิดในส่วนของกาชาหรืออะไรแบบนี้ได้นั่นเองนะครับเนาะ ถัดมาก็จะเป็นเมนูร้านค้านะครับเมนูร้านค้าตรงนี้นะครับมันจะมีร้านค้าแต่งกายนะครับร้านค้าชุดนั่นเองนะครับพวกนี้เราสามารถสุ่มได้นะครับหรือว่าเอาแต้มจากการสุ่มมาแลกซื้อตรงนี้ก็สามารถทำได้เนาะมีอีเวนต์พิเศษนะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นการเติมเงินนะครับอันนี้แล้วแต่เนาะเดี๋ยวถัดมานะครับเรามาดูเมนูอัญเชิญกันบ้างนะครับอัญเชิญของเกมนี้นะครับจะมี summon นะครับที่จะเป็นในส่วนของการ์ดเวทมนต์ต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะพูดคุยในส่วนของรายละเอียดตรงนี้นั่นเองนะครับในการอัปเกรด ต่างๆเนาะมี summon พวกอุปกรณ์สวมใส่ที่เป็นเกียร์พวกหมวกชุดเกราะหรืออะไรแบบนี้นะครับนี่จะใช้เงินในการสุ่มนะครับอันนี้จะใช้เอาในส่วนของเพชรเนาะถ้ามี 3,000 นะครับเราสามารถสุ่มได้จริงๆมันมีสุ่มฟรีรายวันอยู่เนาะเดี๋ยวกดสุ่มให้ดูเลยนะครับ แต่ว่าจะได้อะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ฟึบ แสงแบบนี้นะครับผม <laughs> เรียบร้อยหรือเปล่า3ดาว นี่ครับการ์ดนะ อันนี้เป็นการ์ด skill นะครับ การ์ด heal นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราเปิดนะครับเราใช้เงินอัญเชิญได้อีก1ครั้งนะครับ300โอเค มันจะเป็นของดีหรือเปล่าท่านผู้ชมแสงมาแบบนี้อีกแล้ว <laughs> โอเคเป็นการ์ดอีกเช่นกันนะครับ สามารถอัญเชิญได้เนาะใช้เงินนะครับจริงๆถ้าสมมติว่าเรามีเพชรนะครับประมาณสัก 3,000 เนาะเรามาอัญเชิญแบบนี้นะครับเราจะได้ในส่วนของเขาเรียกอะไร4ดาวนะครับค่อนข้างดีเนาะดูอัตราการ drop ได้นะครับด้านขวาบนนี้เนาะมันจะมีเปอร์เซ็นต์บอกอยู่นะว่าอัตราการ drop กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เนี่ยเห็นปะ อันนี้การ์ดที่ผมได้มา1ใบนะครับ โอกาส drop อยู่ที่ประมาณ 30% เนาะ เราใช้เงิน G ฟึบ อาจจะได้การ์ดใบเดิมก็ได้มั้งผมว่า ดูดิ ฟืบ หางหมี นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนูการสุ่มพวกของต่างๆนะครับ ทีนี้เรามาดูเมนูเกียร์เลยนะครับ อัญเชิญแล้วนะครับ มาดูเกียร์ ในเกียร์นะครับ มันจะมีตัวละครนะ เดี๋ยวเราเล่นไป จบบทที่1นะครับ เราจะได้ตัวละครน้องคนนี้มาเนาะ น้องคนนี้เราจะได้เล่นในช่วงแรกๆเลยนะครับ ถ้ายังจำกันได้นะ ในช่วง tutorial ครับ ตัวแรกที่เราได้เล่น แล้วเราก็เลือกตัวละครผู้ชายหรือผู้หญิงมาเล่นนะครับ ผมเลือกตัวละครผู้ชายมาเนาะ ทีนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็มันจะมีพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับ ถ้ามีอาวุธอื่นๆเราก็สามารถเอามาใส่ได้ นะ อันนี้มีหมวกนะครับ หมวกที่ใส่ดีอยู่แล้ว ผ้าคลุม แหวนยังไม่มีนะครับ แหวนยังไม่มีก็ไม่ต้องใส่เนาะ แล้วก็พวกปืนหรืออาวุธพวกนี้เราสามารถกดอัปเกรดได้นะครับ เมื่อเรามีสิ่งของพวกนี้นะครับ ก็คือเป็นพวกวัตถุดิบต่างๆนะครับ หาได้จากไหนนะครับ หาได้จากการลงด่านนั่นเองนะครับ ในแต่ละด่านมันจะมีตัวนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปเปิดให้ดูก่อนเนาะ ในเรื่องราวตรงนี้นะครับ ในแต่ละภารกิจนะครับ มันจะมีของรางวัลที่ drop นะครับ เราก็หาดูนะว่ามัน drop จากอันไหนอะไรยังไงนั่นเองนะครับ เราจะได้เอามาใช้ในการอัปเกรดนะครับ จริงๆมันมี ตัวกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆด้วยนะครับนะ เนี่ยครับ แล้วก็อันนี้เราจะได้ไม้คูณ10 หรืออะไรแบบนี้นะครับ อันนี้เมื่อเล่นจบรอบแรกเนาะ อันนี้ item ที่ drop นะครับ เวลาที่มาลงในรอบถัดไปนั่นเองนะครับ โอเค กลับไปที่เกียร์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือก อุปกรณ์ตรงนี้นะครับ ที่เราสามารถอัปเกรดได้เมื่อกี้เนาะ นี่เดี๋ยวมันมีอันที่ผมสามารถอัปเกรดได้หรือเปล่า ผมไม่มีไม้ไงเลยไม่สามารถอัปเกรดโชว์ให้ท่านผู้ชมได้ชมได้เนาะ แค่กดอัปเกรดนะครับ ตีบวกจากเลเวล4เป็นเลเวล5อะไรแบบนี้นะครับ ถัดมาจะเป็นเมนูทักษะ เมนูทักษะคืออะไร เมนูการ์ดนั่นเองนะครับ เราสามารถเอาการ์ดอื่นๆ เพิ่มเติมมาใส่ได้การ์ด skill ที่ผมกดใช้ skill ตอนที่แสดง gameplay ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเมื่อกี้นั่นเองนะครับ นี่ เราก็สามารถสับเปลี่ยนได้นั่นเองนะครับ ตอนนี้มีอยู่2ช่องเนาะที่เราสามารถใส่ skill ได้นะครับ เราจะเอาการ์ดพวก buff ต่างๆไปก็ได้นะครับ แล้วแต่เนาะ เล่นกับเพื่อนนะครับ เอาการ์ด buff ไปช่วยเพื่อนก็ได้นะครับ ให้อีกคนนึงเป็นสายบวก เราเป็นสาย support ก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นสไตล์นะครับ เป็นพวกแฟชั่นเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ ใส่ เนี่ยครับใส่หน้ากาก มีอะไรอีกที่เราสามารถใส่ได้ก็เลือกดูนะครับ เนี่ย แบบนี้นะครับ ใส่ไป หางหมี หางแมว หางอะไรแบบนี้นะครับ สามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับ โอเคเนาะ ถัดมานะครับ การอัปเกรดนะครับ มันมีเมื่อกี้ในตอนที่เราแบบใส่ของให้ตัวละครด้วยนะครับ สามารถอัปเกรดได้พวกอุปกรณ์ตรงนี้นะครับ มันจะส่งมาเมนูเดียวกันเนาะ ถัดมาก็จะเป็นทักษะนะครับ การอัปเกรดในส่วนของการ์ดนะครับ ก็ใช้พวกวัตถุดิบเหมือนเดิมนะครับ ในการอัปเกรดเนาะ เราสามารถอัปเกรดได้นะครับเนี่ย อัพปุ๊บ status ต่างๆ ก็จะเพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองท่านผู้ชมครับ ประมาณนั้นเนาะ ตัวละครนะครับ อันนี้จะเป็นไฮไลท์สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมอัปเกรดเนาะ ตัวละครเราสามารถอัพพวก HP พลังโจมตีอื่นๆเพิ่มเติมได้นะครับมันจะมีชิ้นส่วนแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับที่เป็นรูนเลือดเนาะในการอัปเกรดนะครับหาได้จากไหนหาได้จากภารกิจทั่วไปนะครับในการลงเล่นนั่นเองนะครับเนี่ยอันนี้หมดแล้วนะครับไม่สามารถอัปเกรดได้แล้วเนาะมันจะได้เพิ่ม status ของตัวละครให้แบบดียิ่งขึ้นเลยท่านผู้ชมครับตัวนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็น ภาพรวมของตัวเกมนะครับจะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆนะครับจะมีในส่วนของ arena ที่ปลดล็อกอีกนะครับแล้วก็มีเมนูเพื่อนนะครับ สิ่งของอันนี้จะเป็นเมนูสิ่งของภายในตัวนะครับไม่ได้มีอะไรเป็นนัยสำคัญแล้วนะครับสำหรับใครที่ลืมตั้งค่าภาษานะครับตอนเริ่มเกมนะเราเข้ามาในเกมนะครับเราสามารถ ไปด้านขวาบนตรง setting ได้เลยนะครับมีการตั้งค่าเนาะ การควบคุมนะครับกราฟิกตัวนี้เราสามารถปรับได้เลยนะครับให้สูงที่สุดก็ได้นะครับอันนี้ถ้าเครื่องท่านไหวก็จัดไปนะครับแล้วก็มาเมนูภาษานะสำหรับการเปลี่ยนภาษานะครับเลือกภาษาไทย แล้วก็กดเลือกนะครับมีเช่นแบบนี้เลยก็คือมันจะเปลี่ยนให้อัตโนมัติเลยนั่นเองนะครับผมเอาเป็นว่าวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ